วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
วัตถุมงคลไฮไลท์อันนี้ละกันให้ดูคนเรียกร้องเยอะมากเลยที่จริงจะไม่ให้เช่าเนี่ยอ่ะ
ของรักของหวยหนึ่งชิ้นของอาจารย์แขก
นี่ โอ้ไม่ใช่หวงธรรมดาหวงโคตร
<laughs>
บอกเลยจริงๆจะไม่ออกจนกว่าท่านจะมรณภาพด้วยนะ
โอ้โห
ตั้งใจไว้แบบนั้นเลยเนี่ย ก้นนะ
เพราะว่าเสกมาหลายพิธีมาก
เดี๋ยวโชว์รูปให้เขาดูนะเขย่าดัง
ไม่กิ่ง
ข้างในใส่เหล็กไหล
อ๋อใส่เหล็กไหล
อ๋อใส่เหล็กไหล
อันนี้นี่เป็นรูปหล่อของพ่อท่านเขียวกิติคุโนแห่งวัดห้วยเงาะจังหวัดปัตตานีตาหลวงแล้วนี่แหละ
อืม อืม
อันนี้เราทำมานานมาก
ครับปีไหนอาจารย์
เจตนาเราจริงๆก็คือเราตั้งใจทำเอาไว้แล้วนะ ว่าเราไปสร้างอะไรที่ไหนเราจะเอารายได้ไปทำ
อืม
ก็เลยมีโอกาสก็เลยทำไว้ก่อน เพราะว่าวัดสร้างมาเป็นเนื้อโรงงานก่อนหน้านี้รุ่นแรกรุ่นรับทรัพย์
ใช่ค่ะ
อ๋อเคยสร้างมารุ่นหนึ่ง
วัดสร้างมารูปหล่อรุ่นแรกคือรุ่นรับทรัพย์
เคยสร้างมารุ่นหนึ่งรับทรัพย์
ใช่แต่เป็นเนื้อโรงงาน
อืมอืม
แล้วก็มีวิธีการพุทธาภิเษกเชื่อถือได้ 100% ประสบการณ์ดีมาก
ครับ ครับ
ราคาเล่นหาทีแรกแพงตอนนี้ถูกแล้ว
อ้าวทำไมอาจารย์
เพราะว่าพระมันต่อโค้ดมั่ว
อ้าว
ทีแรกมันเป็นพระไม่มีโค้ดทีหลังมันผลิตโค้ดมาต่อกันมั่วเลย
อ้าว
มันก็เลยทำให้รูปหล่อรับทรัพย์เนี่ยตอนนี้ เริ่มจะราคาไม่ไปไหน
คือไม่รู้ว่าอันไหนใช่อันไหนไม่ใช่แล้วอ๋อ
ถูกนั่นแหละแต่คราวนี้มันเป็นเนื้อโรงงานด้วย
อืม
ทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นเนื้อโรงงานด้วย เราก็เลยมานั่งคิดว่าเอ๊ะเราจะทำไงอยากได้รูปหล่อตาหลวง ที่สวยๆแล้วเหมือน
ครับ
สวยๆแล้วเหมือนเราก็เอ๊ะเอายังไงดี จังหวะตอนนั้นน่ะเจ้าหมูพวกกันเนี่ย ไปขอสร้างเหรียญนิรันตรายหลวงพ่อทวด
อืม
ก็คือพอบอกผ่านมาทางเรา แล้วก็เจตนาเขาบริสุทธิ์เราก็เลยแนะนำบอกว่าให้ไปหาคนนี้ที่วัด
ครับ
แล้วก็ไปขอบารมีพ่อท่านเขียว สร้างเหรียญนิรันตราย หลวงพ่อทวดนิรันตรายรุ่นนิรันตราย
ค่ะ
ครับ
เสกจนฮือฮาราคาแพง แต่ทำไมด้วยเหตุอะไรราคาหล่นก็ไม่รู้
อ้าว
ทุกวันนี้ก็ราคาหล่นไปอีกแล้ว นี่คือข้อเสียของวงการพระเครื่องที่ บางทีเนี่ย เราสร้างวัตถุมงคลมาถ้าปลอมง่ายเกินไปเขาทำปลอมมันก็อาจจะราคาหล่นได้ น
อืมี่
คือเหตุผลที่ทำไมเราสร้างวัตถุมงคลเราเลยเน้นหล่อมากกว่าปั๊ม
อืม
เพราะหล่อปลอมยากมาก ปั๊มปลอมง่าย เลขโค้ดทำได้ไม่มีใครแยกออกหรอกว่าโค้ดตัวไหนแท้ตัวไหนเก๊แต่ถ้าเป็นเหรียญหล่อมันฟ้องที่เนื้อเลยไม่ว่าจะ
ค่ะ
ครับ
เป็นเหรียญหรือรูปหล่อ เราก็เลยมีความตั้งใจเอ๊ะอยากจะได้พระตอนนั้นเนี่ยคุณหมูเนี่ยเขานั่งถ่ายรูปตาหลวงท่าเนี่ย แล้วเรามาอุ้ยสวย เราก็เลยขอรูปถ่ายท่าเนี่ยมาแกะรูปหล่อ แล้วก็สร้างออกมาในปี 2552 แล้วก็เสกมาตลอดเวลา อันนี้เป็นรูปหล่อตาหลวงที่เราเรียกรุ่นว่ารุ่นโภคทรัพย์ เพราะเราหล่อในเลิกราชาเลิก เลิกที่หล่อเนี่ยเป็นเลิกราชาเลิกแล้วเสกในเลิกโภคทรัพย์คือเลิก40ตลอดเวลา ทุกครั้งที่เสกจะเป็นเลิก40ตลอดเวลา ตรงกับเลิก ไม่ว่าจะเป็นมหัทโนเลิกเลิกฤทธิ์ไม่ว่าจะเป็น อมฤตโชคเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภหรือจะเป็นวันลอยวันฟูอะไรเงี้ยทั้งหมดทั้งสิ้นจะว่าด้วยเรื่องโภคทรัพย์ทั้งหมด ชนวนมวลสารเนี่ยเป็นแผ่นโลหะที่สะสมมานานมาก เราก็เลยรวบรวมไว้แล้วก็สร้าง เอาไว้เป็นเนื้อนวะแกะทองคำด้วยนะ
เนื้อเดียวใช่ไหมคะ
เนื้อเดียวไม่มีเนื้ออื่นไม่มีเงิน ไม่มีอะไรเลยเราตั้งใจใส่เอง เราก็ถือว่าเนื้อที่ใส่ชนวนมวลสารได้จริงคือเนื้อนวะเท่านั้น เราก็เลยสร้างเป็นเนื้อนวะโลหะ กับดำก็คือเนื้อนวะโลหะแกะทองคำกับดำ จำนวนการสร้างทั้งหมดคือ 3,000 องค์
3,000
เราสร้างทั้งหมด 3,000 องค์ตอนนั้นนะ
ครับ
แล้วก็เสกมาตลอดเวลาพระ อันนี้เป็นรูปหล่อที่คว้านก้น เพื่อบรรจุเหล็กไหลสุริยันราชาว่าด้วยเรื่องฤทธิ์และอำนาจและโภคทรัพย์
อาจารย์ควานก้นนี่มันเหมือนพระกิ่งไหมที่ควานก้นกันเนี่ย
เป็นพระกิ่งอันนี้เป็นรูปหล่อกิ่งรูปหล่อแล้วก็เราจะมองไม่เห็นรูปิดตัวนะเพราะอันนี้เป็นกรรมวิธีการสร้างพระหล่อแบบโบราณ
อืม
ก็คือปกติเขาจะทำฝาขึ้นมา
เออ
และอุดเป็นโค้ดอันนั้นมันรุ่นใหม่
อ๋อเหรอ
ปลอมง่าย
อ๋อ
แต่เราเนี่ย เราใช้กรรมการหล่อรุ่นเก่าเราเอาเนื้อโลหะ มาหลอมทำเป็นฝาปิดแล้วก็เจาะรูให้พอดีแล้วก็ตอกให้เรียบร้อยแล้วถึงค่อยปาด มันก็จะไม่เห็นรอยปิดตูดแต่มาข้างในมีกิ่ง
หมายความว่าไงอาจารย์อาจารย์หล่อโบราณงี้ปลอมยากกว่า
หล่อโบราณ ยากกว่ากรรมวิธีในการปลอมยากกว่า
อ๋อ ลงต้นทุนแพงกว่า
กรรมวิธีในการผลิตแพงกว่า
ว่าละ
แพงกว่าความวิธีในการผลิตแพงกว่าความสวยงามของพระแพงกว่า เนื้อหาชนวนมวลสารนี่สวยมาก
อืม
สวยมาก
แล้วทำไมตอนนั้นอาจารย์ทำเนื้อเดียวอ่ะ
เป็นเนื้อคือเนื้อนี้เป็นเนื้อจริงที่สามารถใส่ชนวนมวลสารได้
มวลสารได้
อ๋อ
เนื้อเงินใส่ชนวนมวลสารเข้าไปถ้าหล่อมาไม่ใช่เงินใครเช่าอ่ะ
อื
ไม่มีคนเช่าคนเพราะตอนนั้นที่เราสร้างเราไม่ได้คิดว่าเราจะมีรายการแบบนี้
ม อืม
เราไม่ได้คิดว่าเราจะมาทำหนังสือแบบนี้ เพียงแต่ว่าเราทำขึ้นมาด้วยหนึ่งศรัทธาสองเราอยากได้ ทำให้เต็มที่ไปเลยตอนนั้นเราคิดแค่ว่าเรา คือยังไม่ชำนาญเหมือนปัจจุบันเนี่ยปี52อ่ะ เราก็คิดแค่ว่าเนื้อเงินไม่สามารถใส่
อันนี้ปี 52เลยอาจารย์โอ้โห
52เนื้อเงินเนี่ยเราไม่สามารถใส่ชนวนมวลสารได้ เราคิดแบบนั้นถึงเป็นชนวนมวลสารมันก็เป็นแผ่นโลหะเงิน
อืม
ถึงเป็นแผ่นโลหะเงินเอามาหลอมมันก็ไม่เงิน 100% ถ้าเกิดคนเช่าหาวันหน้าเนี่ย
อืม
มันอาจจะ วิอันนี้ผมไม่เอาเพราะเงินไม่ใช่เงินร้อยแต่อันนั้นคือคนโง่ไงถ้าคนฉลาดแล้วรู้ว่าเงินร้อยเงินไม่ใช่เงินร้อยแต่มันมาจากชนวนมวลสารจริงๆมันมีค่ามากกว่าเงินอีก
อืม ถูก
แต่ตอนนั้นเราไม่รู้จะทำยังไงเพราะเราไม่มีโอกาสไปนั่งอธิบายใครเราก็เลยไม่ทำเลยทำเนื้อเดียว
อืม
จนทุกวันนี้นั่งเสียดายนะใจจริงอยากจะหล่อเป็นทองคำด้วยเพราะตอนนี้เรามีทองที่เป็นชนวนมวลสารเยอะมาก
อืม
แต่ไม่กล้าหล่อ
เพราะ
มันเสกไม่เหมือนกันแล้ว
อ้าว
อันนี้มันเสกมาตั้งแต่ปี52แล้วอ่ะ
อืม
มันเสกไม่เหมือนกันไงอาจารย์เลิกไม่ได้หรือยังไง
หนึ่งเลิกไม่ได้สำคัญไงถ้าตามเราจะรู้ว่าเลิกเราถือเป็นระดับหนึ่งถ้าเลิกไม่ได้สอง
ครับ
มันไปโม้ไปรุ่นเดียวกันก็ไม่ได้นะเพราะอันนี้มันเสกนำหน้ามาตั้งกี่ปีแล้วอ่ะนี่59แล้วอ่ะ
ใช่
กี่ปีอ่ะ7 ปี
7 ปี
ครับ
เห็นไหม
ใช่
มันเสกนำหน้ามา7ปีเรามาหล่อเป็นทองคำเสกกลับก็ไม่เท่า7ปีแล้ว อันนี้ไม่ใช่แต่หลวงเสกคนเดียวด้วย ผ่านพิธีใหญ่ๆมาเยอะมาก คนที่เสกมรณภาพก็เยอะอาจารย์เกื่อนวัดประดู่หมูก็เสก
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
ก็มรณภาพแล้ว
ครับ
อาจารย์หวานวัดสะบ้าย้อยก็เสก
อาจารย์ทอง
ก็มรณภาพแล้วอาจารย์ทองยังไม่ได้เสก
อ๋ออาจารย์ทอง
รุ่นนี้อาจารย์ทองไม่จำเป็นต้องโกหกอ่ะ
อืม
รุ่นนี้อาจารย์ทองไม่ได้เสก
อืมอืม
แล้วก็มีเกจิหลายๆองค์ที่ปลุกเสกก็มรณภาพไปเยอะแล้วนะ
อืม
ที่เก่งๆเพราะฉะนั้นไม่สามารถ
กลับมาสร้างได้
เอากลับไปให้เสกได้
ครับ
พุทธคุณมันก็ไม่เหมือนกันแล้วมันจะมาโม้เป็นรุ่นเดียวกันก็ไม่ได้
ใช่ค่ะ
อืม
คือถ้าอยากจะได้รูปหล่อทองคำคือต้องทำรุ่นใหม่เลย แต่ทำรุ่นใหม่ก็ไม่ทำแล้วอ่ะเพราะมีรุ่นนี้แขวนแล้ว
อาจารย์แล้วรุ่นนี้ตาหลวงนี่ปลุกเสกกี่พรรษาอาจารย์
โอ้โหทุกครั้งที่มีพุทธาภิเษกเลย ขนไปให้เสกทุกครั้ง
หมายความไง
เอาอย่างนี้ดีกว่าถ้านับพุทธานับตาหลวงเสกเนี่ยแต่ละครั้งแต่ละพิธีเนี่ยนับเป็นพิธีพิธีมากกว่า 20มากกว่า20พิธีที่ตาหลวงทั้งเสกเดี่ยวแล้วก็ไปนั่งเสกรวมกับคนอื่นมากกว่า20พิธี
โอ้โห
แน่นอน
เสกเดี่ยวด้วยเสกพุทธวิเศษหมู่ด้วย
ใช่มากกว่า20พิธีแน่นอน
โอ้โห
เฉพาะรุ่นนี้นะเพราะฉะนั้นรุ่นเนี้ยแฝนเดียวได้บนคอแบบสบายใจชื่อชั้นพ่อท่านเขียวอันดับหนึ่ง
ใช่
รูปหล่อรุ่นนี้ถูกถามในกลุ่มลูกศิษย์พ่อท่านเขียวทุกคน
อืม
เมื่อไหร่พี่แขกจะออก เมื่อไหร่อาจารย์แขกจะออกถามทุกคนเลย
ถามเลย
พี่แขกเมื่อไหร่จะออกอาจารย์เมื่อไหร่จะออกเพราะว่าทุกคนเห็นเสกมาแบบมาราธอนมากพิธีสุดท้ายวัดไซใต้ก็ยังเอาไปให้เสก
อาจารย์แล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
รุ่นสองอาจารย์เนี่ย มันแตกต่าง
รุ่นสองวัดรุ่นสองที่เป็นบรรทัดฐานเพราะตอนเนี้ย มันมีแบบนี้ มันมีคน มาบอกหลายหลายรุ่นมาก
ครับ
อันนี้รูปหล่อพระเขียวนี่รูปหล่อพระเขียวรุ่นสองรุ่นสามรุ่นสี่รุ่นห้า
อ่า
มันนับรุ่นกันหมดแล้วที่จริงรุ่นนี้เอาก่อนเพื่อนเลย
อ้าว
ทำก่อนเพื่อนเลย
ถ้าจริงๆถ้าเทียบการสร้างนี่คือรุ่นที่สอง ครั้งที่สอง
ถ้าเทียบการสร้างรูปหล่อจริงเนี่ยรุ่นสอง
ต่อจากวัด
แล้วมัน พูด
ใช่
ทุนรุศัพท์มันแตกต่างรุ่นแรกเยอะอ๋อรุ่นแรกมันในโรงงาน
เนื้อ
ใช่รุ่น
ที่อาจารย์บอก
โรงงานวัดทำเป็นเนื้อโรงงาน
รุ่นแรกปลุกเสกนานไหม
ใช่ค่ะ
ทีเดียวพิธีเดียวเลยวันเดียว
วิธีเดียวแล้วจบเลยโอ้โห
จบเลย และเกจิที่เสกรุ่นแรกที่ไม่ได้เสกรุ่นนี้ มีสองคน
ไข่
อาจารย์ทองวัดสำเภาเชยกับอาจารย์หวานวัดลานควายนอกนั้นเสกหมดเหมือนกัน
เหมือนกันแต่นี้ได้20พิธีแน่นอนขึ้น
ถูกแล้วก็เกจิระดับแนวหน้าที่มรณภาพแล้วหลายรูปมาก ในประเทศไทยและภาคใต้หลายรูปมาก
อืม ครับพุทธคุณอาจารย์
โภคทรัพย์ล้วนๆตังล้วนๆรับประกันว่ารุ่นนี้เงินล้วนๆ
หลวงพ่อตาหลวงเนี่ยนะรูปหล่อตาหลวงนะ
ใช่เพราะว่าเสกล่าสุด ขอเมตตาโดดเดี่ยวเลย ก็คือเสกเดียวๆด้วยมนต์จินดามณีมหาลาภเลย3 ชั่วโมง
อืม
พิธีสุดท้ายนะ
พิธีสุดท้าย
3 ชั่วโมง
โอ้โห
จนบอกว่าไม่เสกให้แล้วนะ เงี้ยก็เลย
ตาหลวงบอก
ใช่บอกว่าไม่เสกให้แล้วก็เลยไม่เสกอีกเลยแล้วเราก็เก็บไว้ก็ไม่ให้ใครเสกเลย
อืม
กล่องเนี่ยมีกล่องใส่นะ รุ่นนี้มีกล่องใส่ด้วยแต่พอดี หลายคนถามก็เลยพระอยู่นี่อยู่แล้วแต่กล่องมันอยู่ที่สำนัก
อืม ครับ
ที่สมุทรปราการเพราะงั้นเดี๋ยวจะเอากล่องใส่
ค่ะ
ครับ
เวลาใครได้พระไปก็จะมีกล่องด้วย
อืม
ว่าไงโปรดิวเซอร์
แล้วก็มีเลขรัน
รัน
เลขมีโค้ด
อันนี้รันเลขตอกโค้ดตอกเลขเรียบร้อยไม่ต้องกลัว
ดูที่ก้นอย่างเดียวอาจารย์
ฮะ
ดูที่ก้นชอเลขกับโค้ดเนี่ย
ดูที่ก้นทั้งเลขทั้งโค้ดดูที่ก้นเลยนี่มีเลขเรียบร้อย อันนี้เลขอะไร พอดีอันนี้อยู่ในเก๊ะ เพราะว่าวันนั้นจะไปตัดตลับเงิน204นะ อันนี้1,560เสียดายนะหวยงวดที่แล้วนะ560นะไอ้เมื่อกี้เลขอะไรนะครับ
204
204ไอ้นี่ก่อนนี่ใช่ไหม 04 ก่อนหวยอ่ะ
ใช่ใช่ อาจารย์จับไปเรื่อยๆจับไปเรื่อยๆใกล้ออกแล้วหวยจับไปเรื่อยๆ
เนี่ย อันนี้1161นี่
161 1161
11161 1,161
งวดนี้ป่ะอาจารย์
ไม่รู้เลย
และอาจารย์อย่างพ่อตาหลวงบอกว่าเสกมนต์จันทร์จินดามณีครั้งสุดท้ายและตาหลวงไม่เสกเลยคือ
แกบอกก็พอแล้วเจ้าแขกพอแล้ว เสกจะไม่รู้จะเสกอะไรยังไงแล้วเสกหมดแล้วแกบอกเสกหมดไส้หมดพุงแล้ว
เอา ถ้าเสกหมดเส้นผมคุณก็พุทธคุณก็แทบจะครอบคลุมไว้หมดแล้วเดี๋ยวอาจารย์ถ้าคิดอย่างนั้น
ใช่แต่เน้นโภคทรัพย์เพราะทดลองแล้ว
อาจารย์ทดลองมาแล้ว
ทดลองแล้วเน้นโภคทรัพย์โคตรเลย
อาจารย์ทดลองไงแย้มฟังเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมอาจารย์
ก็พกติดตัวแล้วไปซื้อลอตเตอรี่
อืม
ไม่ต้องมีคาถา มีไหมคะ รุ่นนี้มีคาถามีอะไรไหมแค่
ไม่มีนะปกติพระทุกรุ่นของตาหลวงเราถามนะว่าเวลาเราพกท่องไงแกบอกนะโมโพธิสัตโตอาคติมายะอิติภควาคาถาหลวง
ของปู่ทวด
ปู่ทวดเลย
ปู่ทวดเลย
เลย
ใช้ปู่ทวดเลยอาจารย์
แกบอกคาถาหลวงปู่ทวดเลยครอบคลุมทุกอย่าง
อืม
แกบอกรูปหล่อเลยนะก็คาถาหลวงปู่ทวดท่องไปเลยแกว่า
ใช้ปู่ทวดนี่เลย
ใช่ครอบคลุมทุกอย่างแกบอกงั้นนะ
อืม
แต่รุ่นนี้เหมือนอาจารย์เขียวมาก
ถูกนี่คือรูปหล่อที่เหมือนตาหลวงที่สุด
ถูก และก่อนอ่าน
เพราะว่าค่าปั้นโคตรแพงเลย
อาจารย์บอก รุ่นเนี้ยแหละจะเป็นมาตรฐานใหม่ของพ่อตาหลวง
รุ่นเนี้ย รับประกันนะ
ถ้าพ่อหลวงไม่อยู่
อภิมหาแพงยิ่งถ้าตาหลวงไม่อยู่ยิ่งโคตรแพงและอยากจะบอกรุ่นนี้ตาหลวงไปยืนเทนะ
ฮะ
มีรูป
ตาหลวงเทเทเองด้วย
ไปยืนเทพร้อมกับรูปหล่อบูชาในตู้
โอ้โห
รูปหล่อบูชาหลวงปู่ทวดอ่ะ
อ๋อ บูชาองค์ใหญ่
องค์ใหญ่นะ
ไปยืนเทนะมีรูปอ่ะ
โอ้โห
ถามว่ามีรุ่นไหนตาหลวงไปยืนเท
ใช่ไม่มี
นี่คือเหตุผลที่ทำไมเราหวงแล้วก็ มันชัวร์เพราะมันมีรูปยืนยันด้วย
อืม ปกติตาหลวงคือไปเสกอย่างเดียวใช่ไหมอาจารย์
ยังไงนะ
คือปกติตาหลวงคือรุ่นทุกรุ่นคือสร้างเสร็จแล้วตาหลวงเข้าไปเสกอย่างเดียว
ใช่ต่างคนต่างสร้างมาแล้วแกก็เสก
คือสร้างเสร็จแล้วก็ไปเสกมี
และที่
ใช่แต่รุ่นนั้นอ่ะรุ่นเนี้ยที่ทำมาตอนนั้นอ่ะเรา
หน้าที่
เหมือนกับแก้ดวงด้วยอะไรด้วยไงเราก็เลยหวงรุ่นนี้
อืม อื
จริงๆรุ่นนี้ประสบการณ์เยอะมากเฉพาะ
ม
พระที่สร้าง พร้อมๆกันแล้วออกไปมีประสบการณ์นะบนคอนี่ไง
ขุนช้าง
เห็นไหมประสบการณ์เยอะมากและเนื้อเดียวกันนะกับคุณช้างอ่ะ
อืม
เรานึกสภาพราคาเลย
แต่อันนี้มีเหล็กไหลด้วย
แต่อันนี้ข้างในฝังเหล็กไหลแล้วเหล็กไหลนี่สมัยนั้นไม่มีใครพูดถึงด้วย
อาจารย์นี่ฝั่ง
เหล็กไหลเพิ่งจะมาบูมไม่กี่ปีนี่เอง
เหล็กไหลนี่คืออะไรอาจารย์เหล็กไหลดินธรรมดา
เหล็กไหลที่เรียกมาจากในถ้ำเลยเหล็กไหลสุริยันราชา
โอ้โห
ความเป็นใหญ่อ่ะสุริยันเมื่อบอกต้นชั่วโมงอ่ะพระอาทิตย์อ่ะ เห็นไหมมันเป็นเทพที่สูงสุดอ่ะ
อืม
สุริยันราชาแห่งพระอาทิตย์
ส่วนสมาชิกที่อยากเช่าวัตถุมงคลหรืออยากตรวจดวงเนี่ยสามารถตรวจได้ทางเพจกอล์ฟ มันตระสยามครับ
แล้วเพจร้านพระเครื่องมีตังห้างพันทิพย์งามวันชั้น2ค่ะ
ครับแล้วก็เพจสุดท้ายนะครับเพจรายการมันตระสยามนะครับ
จ้ะ
ในวันนี้นะครับผมกอล์ฟ มันตระสยามครับ
เป่ามีตังจ้ะ
ครับขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วรอกับเพื่อนใหม่ในรีวิวครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ